เดินไป เจอ FC Hermes อีกละ ตายละ ฉันดังขนาดนั้นเลยเหรออยู่หน้าช็อป Hermes นะคะ ร้าน Hermes ที่แฟรงก์เฟิร์ตโดนทุบกระจกค่ะ แกแรงมากเลยดูดิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะเข้าเมือง เดี๋ยวอาจจะทำ shopping vlog ให้ FC ดูนะคะ อะไรขึ้นกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย คนเยอะมากเลยวันนี้ ตาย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  ดอกซากุระออกดอกแล้ว FC จึ้งมากเลย อันนี้วิว skyline นะคะที่ถ่ายประจำนี่ดอกซากุระบานแล้วนะคะ เข้าใกล้สปริงแล้ว แต่อากาศก็บ้าๆบอๆเนาะกินเบนโตะร้านประจำนะคะอีวาเซ่ California roll น่ากินมากร้านนี้อร่อยนะ
12 seconds later.
มาการองร้านนี้คืออร่อยสุด เอ็ดว่าอร่อยกว่าลาดูเล่อีกเอาดี เอ็ดดี้ดื่มคาปูชิโน่กับ oat milk นะคะ แล้วก็มาการองรส passion fruit กับรสดอกกุหลาบอร่อยมาก อันนี้ก็คุณแม่ดื่มชาขาวจากปารีสนะคะ นี่นะคะเรากำลังจะเดินไปถนนคนรวยนะคะ มาทานกาแฟเสร็จแล้ว เอาน้องออกมาสูดอากาศหายใจด้วยนะคะ น้องคาโก้กำลังรอยนี่อยู่เลยอะรอมาสีขาวเนาะกุชชี่จะรอดไหมเนี่ย ดูแต่ละใบไม่มี hero product ตัวใหม่เลยเด้อ ขึ้นไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลยขึ้นไปเลย ขอให้ขายดีๆนะคะนะแต่เป็นหนัง lamb เนาะมีใบเขียวข้างล่างด้วยจังเลย FC เป็นมินินะคะ หนังเป็นหนัง lamb เนาะสายมันป้าไปปะเดี๋ยวนี้ซื้อไม่ไหวอะชาแนลแพงเกิน สีขาวนี้สวยมากเลย FC ตายละ กั้นหายใจไว้วิ iridescent สีชมพู นี่นะคะช็อป Hermes อยู่ข้างหน้าแล้ว เคยมาถ่าย vlog ให้ดูแล้วนะครับ มีการ renovate ใหม่แล้ว สวยงามมาก display ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น วันนี้ของเอ็ดดี้นะคะ FC นี่เสื้อข้างใน Celine ข้างนอก Dior นะคะ กางเกง Uniqlo รองเท้า Hermes แล้วก็กระเป๋า Hermes กำลังคิดอยู่ว่านาฬิกาก็น่าสนใจนะ FC สวยไหมเรือนนี้ พอดีซื้อโซฟาใหม่นะคะ ก็เลยต้องมาซื้อหมอน แล้วผ้ามาทีหลังเด้อ น่ารักมากเลยอ่ะ น่าจะเป็น Malpel ป่ะ กับโกนะครับ มี Kelly 25สีโกด้วยนะคะ นี่คล้ายๆ Cartier เลยเนาะจึ้งมาก FC Beautiful สวยมากอันนี้โคตรจึ้งเลยอ่ะ ใครมา Hermes Frankfurt นะคะ มาหาน้องแจ็คได้ <laughs> น้องแจ็คเตรียมขายสร้อยอันนี้อยู่นะคะ เล็กๆ ไม่กี่บาทเอง อันนี้สกุลเงินลาวนะคะ ดูซะก่อน อีดอกตกใจเลยอะ Birkin Block น่ารักมากเลยอะ FC ดูดิ สวยเนาะ ใบนี้ตายไปเลยแก จึ้งมาก display เปลี่ยนใหม่แล้ววันนี้สวยมาก FC ดูดิ เห็นคุณบาสมีนะครับรุ่นนี้ นี้ Kelly Elan นะคะ เห็น influencer unbox เยอะกันมาก แกดูหนังดิ สวยโคตรๆเลยอ่ะ รุ่นนี้เอ็ดเคยรีวิวแล้วนะครับ Constance หนัง clock Birkin Sellerie หนัง clock คือที่สุดสวยมาก แพงมากดูดิ Kelly Desore นะครับ หนังบล็อกสวยนะ คลาสสิกแพงมาก อันนี้คือรุ่นอะไรอ่ะจ๊ะ
เอลานครับเคลลี่เอลาน
เราไม่ถ้าที่มันมีนกก็คือ Kelly Elan
มันก็คือเดี๋ยวนะจะดูชื่อให้ครับจริงๆมันคือเอลานเหมือนกัน
สวยมาก น้องเขาเอามาให้เลือกนะคะ อุ๊ย อันนี้คือสีอะไรอ่ะ
แบบเบจิโก้ครับอันนี้เบจิโก้
อุ๊ยข้างในสีอะไรอ่ะ
แล้วข้างในเป็นชวนมิลตันก็คือเป็นเหลือง
อ๋อ
นิดนึงด้วย
อ๋อ เออ มันใหญ่กว่านิดนึงแก ไอ้ดูโออ่ะ
พี่มันเป็นคนละหนังกัน
มันคือ chav ป่ะ
ใช่ แต่ว่าแชฟอันไหนเดี๋ยวจะดู
เธอมีหนัง chav ป่ะหอมเนาะ สวยอะ หนัง chav มันจะมีสองประเภทนะครับ มัน chav Mysore มันจะ matte matte และอันนี้อะไรนะ
ชัมคีล่า
ชาคีราชาคีรา
ชัมคีล่าชัมคีล่า
อ๋อ เออ เงามากเลย ฉันชอบอันนี้มากกว่า มัน matte ดี เพื่อนสาวฉันขอโทษนะ ฉันเคยบูลลี่เธอไว้ ฉันก็ อ่ะกูตามมึงไปราคาติดๆผัวด่าแน่เตือน <laughs> ผัวกูด่าแน่ ความเสียหายของวันนี้นะคะ แกอยู่หน้าช็อป Hermès นะคะ ร้าน Hermès ที่แฟรงก์เฟิร์ตโดนทุบกระจกค่ะ แกแรงมากเลยดูดิ โดนทุบกระจกแล้วจ้าหนึ่ง มีน้องเขามาสัมภาษณ์นะ Basically in front of the Hermes shop and yeah, just went shopping, that's why <laughs> I track you guys. Okay. You have a Instagram or something that I can follow, yeah?
She has TikTok.
Oh wow. I try to do my thing. I'm so stupid. I'm not good in TikTok at all. I try very hard, but it's not working. เมื่อกี้ไปเจอ FC ในร้าน Hermes ในแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะครับ ถ้าได้มาดูvlog นี้ก็ฝากสวัสดีด้วยนะคะจากแฟรงก์เฟิร์ต ถ้ามีโอกาสยังไงได้เจอกันที่ซานฟรานแน่นอนนะคะ เราแลก contact ไว้เด้อขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาทักแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่สนับสนุนช่อง Eddy Voyage 365 นะคะ love love Skyline มุมนี้สวยมาก FC ดูดิ เดินไป <laughs> เจอ FC Hermès อีกละ ตายละ ฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ มี <laughs> แต่คนที่มาซื้อ Hermès คือรู้จักเอ็ดดี้หมดเลยอ่ะ <laughs> เขินจังเลย น้องเขาน่ารักมากพี่เขาก็น่ารัก สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลยที่มาทักดื่มที่นี่นะครับ Ruby Hotel ดื่ม Limoncello Spritz มีคนขับรถมาถือของให้ด้วยค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาคลิป Unboxing นะคะ No Buy Year ของ Eddy Voyage 365 ไม่มีอยู่จริง ก็ไหนๆก็ SA นะ ก่อนเขาไปลา Maternity Leave นะครับ ก็ให้น้องคาโก้มาไม่รู้ว่า FC คนไหนยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะสอดวิดีโอนี้ไว้ให้ข้างล่างด้วย น้องน่ารักมาก เอาไปใช้แล้วแบบว่า ชอบมากเลยอ่ะ จริง ๆ มันไม่แอบเราจะมาทำวิดีโอแยกนะครับ เราเอสสั่งไอ้นี่ไปละ Bag Organizer นะครับ Bag Insert ของ Merandi ไปก็เดี๋ยวรอเพื่อนเอามาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิว how to style ไอ้รุ่น Cargo Bag แล้วก็ what fit แต่ชอบมากเพราะว่ามันไม่ต้องระวังมันเป็นผ้า canvas เนี่ยก็ไม่ต้องระวังมาก แต่ว่ากำลังแปลกใจอยู่มึงเอาอะไรมาแพงวะ เพราะว่าดูดิ มันน่ารักนะ แต่ว่าเข้าใจปะคือแบบถ้าเป็นใบคือมันแพงกว่าใบที่เป็นใบหนังปกติเกือบเท่าหนึ่งอะเราก็เลยแบบ ต้องระวังนิดนึงนะ จะถือกระเป๋าราคาขนาดนี้ก็เอ็ดดี้ก็แอบกลัวนิดนึงก็คือบอกถ้าใครติดตาม IG ก็เลยรู้ว่าเอ็ดดี้มีการ renovate living room นะฮะ แล้วก็นี่ได้ซื้อโซฟาใหม่ ซึ่งจะเป็นฉากหลังของการถ่ายอยากให้แบบฉากมันมีความแบบ homey แล้วก็clean clean เนาะก็เลยซื้อจัดโซฟามาใหม่ ซึ่งพอมาแล้วก็ชอบมาก พอโซฟาใหม่ก็ต้องซื้ออะไรครับ หมอนซึ่งแต่ก่อนนะเคยไม่ใช่เคยบูลลี่คือเคยคิดไว้ในตัวเองว่าแบบชาติเนี้ยกูยังไงกูก็ต้องไม่ซื้อ homeware ของ Hermes เด็ดขาดแต่คือมาแล้วค่ะ เรา plan ว่าจะซื้ออย่างอื่นมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าแบรนด์เนี้ยไม่จบไม่สิ้นแต่ว่าขอเตือน FC ก่อนนิดนึงนะ หลายๆคนที่แบบว่า เวลาเข้าไปซื้อ in order to จะแบบจะ get พวกแบบเหมือนแสดงให้เขาเห็นแสดงให้ SA คือเราต้องทำงานร่วมกันนะ SA เขาก็ต้องเห็นว่าเออเราเป็นแบรนด์ loyalty จริงๆอะไรเงี้ยเขาถึงจะแบบสามารถไปขอ approve สามารถไป fight กับ manager ให้ได้ ซึ่งเราก็ ทำตัวให้น่ารักอย่างที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วนะ แล้วก็พยายามซื้อของให้หลายหมวดหมู่นะเอ็ดก็แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือเอ็ดบอกกับ FC อยู่แล้วว่าความสามารถทางการเงินของเอ็ดอะเอ็ดจะ ซื้อในสิ่งที่เอ็ดซื้อมาแล้วเอ็ดรู้สึกว่าถ้าเอ็ดได้ใช้อะเอ็ดว่ามันคุ้มอย่างเอ็ดเนี่ยใช้ได้ประมาณ 3-4 วันคือเอ็ดรู้สึกว่า มันทำให้ห้อง living room ของเอ็ดมัน cozy มากขึ้นและเอ็ดชอบมากก็คือส่วนตัวก็คือชอบมาก แล้วก็นี่ packaging นะคะถุงใหญ่โตอลังการมาก เดี๋ยวจะมา unbox ถุงนี้ด้วยพอดีมีเพื่อนนะคะ ที่อยู่ที่เยอรมันก็คือเดือนมีนาเป็นเดือนเกิดของเอ็ดเนาะเขาก็ให้ของขวัญเขารู้ว่าเราเป็นแฟนคลับน้องส้มก็ ได้มาอีกอีดักไอตัวหมอน Avalon Pillow นะครับ ก็มันจะมีหลายสีอะมีสีน้ำตาล สีดำสีเทาสวยหลายสีมากเลยแต่เอ็ด คือเราเป็นคนชอบสีสีเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่า Hermes ก็ต้องส้มสีนั้นเลยวันที่ไปรับกระเป๋า cargo ก็เลยบอกคุยกับ SA ว่าเนี่ยฉันซื้อเขาเรียกว่าไงนะโซฟาใหม่สีมันจะแบบ base ขาวๆนิดนึงสีเหมือนแบบเหมือนกระเป๋าเคลลี่ที่เคยได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยถามนางว่าแบบ เธอว่าหมอนสีอะไรดีฉันคิดไว้ว่าไม่สีน้ำตาลก็สีส้มแต่คิดว่า gear toward สีส้มนางก็แบบจัดนางก็แบบสีส้มไปเลย เธอดูห้องสิ เนี่ยสีส้มสวยมัน pop up มากอะไรเงี้ยเราก็เลยเชื่อนะอาทิตย์เดียวก็เลยมาเลยนะครับ ก็มากับถุง dust bag ที่ใหญ่มากถุง dust bag ถุงเนี้ยน่าจะเป็นถุง dust bag ของ Birkin 40 เลยแหละ จริงๆเขา offer กล่องด้วยนะ แต่ว่า กล่องบ้านโวยาดมีเยอะมาก ดูดี อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นก็เลยบอก SA ว่าไม่เอากล่องค่ะ กล่องเยอะมาก โดนผัวด่าแล้วตอนนี้ผัวถามว่ามึงจะย้ายบ้านหรือว่า มึงจะทิ้งของดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า ขอย้ายบ้านละกันไม่ใช่ก็เลยไม่เอากล่องก็เอาแค่อันนี้มานะครับข้างในก็นี่เปิดให้ดูวันนี้ได้กระชักโบกล่องเล็กเอ้า นี่นะครับแทรนเป็นอวารอนซึ่งตอนนี้ราคา650ยูโร64 24 20,000 กว่าบาทฉันก็ไม่คิดว่าชาตินี้ฉันจะ <laughs> ต้องมาเสียเงินซื้ออะไรที่มันแบบไอ้นี่แต่ว่าอย่างที่บอกนะเรารู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วเราได้ใช้แล้วก็สำหรับเรามันคุ้มนะ มีป้ายอยู่เลยข้างใน มันทำมาจากวูนะรู้สึก ใช่ Merino wool 90% แล้วก็ 10% แคชเมียร์ซึ่งมันจูบูจีบีแล้วมันนิ่มมาก FC แล้วคือแบบซิปคุณภาพของ Hermes ก็คือแบบ พอเอามาแล้วกลายเป็นว่าฉันชอบมากอะไรเงี้ยก็โอเคถือว่า successful เนาะถ้าเราซื้อมาเราได้ใช้เราก็ว่ามันโอเคแล้วล่ะเพราะว่ายังไงเราต้องซื้ออยู่แล้วเนาะแล้วก็อันนี้ แกะของขวัญขอขอบคุณเพื่อนสาวนะคะแล้วก็พี่สาวที่แบบว่าหุ้นกันซื้ออันนี้ให้ Eddy Voyage365 นะคะขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมองไปที่กล้องนะคะแล้วก็กัดปากนะคะแล้วก็ทำหน้าแบบผื่นกามนิดนึงนะคะเหมือนแบบว่าจ้องอกเสื้อผู้ชายนะคะที่แบบว่ามันเปิดมาแล้วก็ผู้ชายก็จะมีขนลำไรลำไรแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะเราก็มองไปแล้วทำหน้าหื่นแล้วก็กระชากเลยค่ะกระชากเหมือนกระชากกระดุมผู้ชายค่ะ1 2เอาอย่างนี้สิ รีวิวเสียงกระดาษ Hermes นะฮะ ฉันรู้แล้วมันคืออะไร มันคือ passport holder ค่ะน่าจะสีแครหรือนาตาปะสวยไหม หอมมาก มันเป็นสีขาวอะแกซึ่งมันคล้ายกับกระเป๋าที่ฉันมีแล้วฉันก็เอากระเป๋ามาก่อนสีใกล้เคียงกันมากอันนี้น่าจะอันนี้สีนาต้านะครับมันจะมีความตุ่นๆมีความไข่ไก่อันนี้น่าจะเป็นสีแครนี่เห็นปะ เอชอบนาต้ามากกว่า ในความคิดของเรานะแครมันจะมีความแบบ dark กว่าดูดิ เห็นไหม อ๋อจะมีสแตมป์อยู่ข้างใน ไม่ถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าขี้เกียจแหกของแล้วก็ มันดูธรรมดามากเลยแก อันนี้น่าจะเป็นหมื่นอยู่นะมันดูกะโหลกกะลาธรรมดามากเลย ซึ่งใส่พาสปอร์ตเข้าไปอ้าว ปิดไม่ได้จ้ะทำไมล่ะ พาสปอร์ตเราเป็นเล่มเก่าเหรอหรือว่ายังไงมันเลยปิดไม่ได้ ทำไม passport holder แล้วปิดพาสปอร์ตไม่ได้งง ใครมีช่วยอธิบายหน่อยหรือพาสปอร์ตเยอรมันของเราไม่ได้มาตรฐานเล่มใหญ่เกินอันนี้พาสปอร์ตแท้นะคะใช้มาหลายปีแล้ว งงมากอะไรวะ ไม่เป็นไรเราเอาไป ขอเป็นอย่างอื่นแล้วกัน ซื้อมาคงไม่ได้ใช้ใส่เอ้ยเราลองพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตไทยเราไม่ค่อยได้ใช้อะอ๋อพาสปอร์ตไทยจะเล่มเล็กกว่าพาสปอร์ตเยอรมัน FC ซึ่ง ก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีอะทำไมออกแบบมาเหี้ยอย่างเงี้ยดูดิ เห็นปะมันใส่ได้แต่มันปิดไม่ได้อะงงมาก มันปิดไม่ได้ FC ใส่ได้พาสปอร์ตไทยใส่ได้แต่ปิดไม่ได้งงมาก ได้เราไปขอเป็นอย่างอื่นแทนแล้วกันเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Store Walk Frankfurt ก็คือ Store เปิดใหม่ แล้วก็คลิป Unboxing สั้นๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยอย่าลืม Super Thanks ใครชอบวิดีโอนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย